เด้อจ้ะ มาเอามามี่ไปซุปเด้อจ้ะ มาเอามามี่ไปซุปเด้อจ้า สวัสดียามเที่ยง บ้านนี้มีอร่อย ดกเด้อพี่น้อง มันอยู่หน้าบ้าน ดกคัก ดกคักดกแน่ แซ่บจ้ะ มาจากสิบนาทีเนาะ สิบนาที เธอมีของดี ที่ฉันลืมไม่ลง ยังรักยังหลง พะวงโลกร้อน ขอบคุณยี่สิบล้านดวงตา เพียงครั้งเดียว ใจโน้มเหนี่ยวปัญหา ยามหลับตา ยังภาวะอาวรณ์ สวัสสวรรค์ จิตใจร้าวรอน ขอบคุณยี่สิบล้านขอบคุณสิบเอ็ดล้าน รักของเราต้องจบ เพราะเธอไปคบคนเก่า ไม่ใช่คนใหม่ได้พี่น้อง คบคนเก่า มามีตัวนี้นะดกดกดกอีดีอีหลอ ดกจริงๆ
ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ในวันนี้ ว่าข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชา ที่ลงนามในวันเดียวกันนี้ เป็นเครื่องย้ำเตือนได้ว่าความปรองดองไม่ใช่การยอมแพ้หรือยอมเสียประโยชน์ แต่เป็นการกระทำที่กล้าหาญ ส่วนกรณีของมาเลเซีย
อ้าวเจ้าก็ได้ไปจุดพุทธเนาะ
ได้ใช้ทุกช่องทาง
จะไปก็ไปจุดพุทธเลยเนาะอันนี้
เพื่อลดความรุนแรงบรรเทาวิกฤตมนุษยธรรมในเมียนมา
เดี๋ยวเด้อยังมีทันได้พอสิบนาที
ที่ยั่งยืนจะต้องเป็นสันติภาพที่เมียนมาเป็นเจ้าของและนำโดยเมียนมา ขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะนายโมฮัมหมัดฮาซันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซียก็แถลงว่า เจ้าหน้าที่อาวุโส
แม้ พี่จะขี้เมา เพื่อเจ้าพี่ยังยอมหยุดพัก มามีต้นนี้มามีเป็นเงินเป็นทองเด้พี่น้องเอ้ย ต้มขายตลาดได้เงินหลายบาทแล้วได้นี่ ต้มไปขายเป็นชิ้นๆถุงละยี่สิบยี่สิบสาม สามชิ้นยี่สิบบาทนะ ต้มนะต้มเป็นลูกๆเด้ต้มเป็นลูกๆแล้วเราก็ เราก็มาปาดออกนะพี่น้องเนาะ มาปาดออกคืออัน เป็นชิ้นๆมันสีขาวเป็นแต่ซุปแซ่บขอบคุณยี่สิบเอ็ดล้านดวงตาจ้าขอบคุณมากมายจ้า สวัสดียี่สิบเอ็ดล้านดวงตา สวัสดียี่สิบเก้าล้านดวงตา ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ที่ให้ความรักความเมตตา ความกรุณา ปราณี ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ อาจจะร้องเพลงแบบ ม่วนๆมีได้เนาะพี่น้องเนาะเราก็เลยอยู่ในความกำลังโศกเศร้าเสียใจเนาะ ราชินีสวรรคตเนาะจ้ะ เราได้เสียแม่ แม่แห่งชาติของเรา ก็บ่มีแนวเว้าแนวว่า ก็เอามาขนุนนี่แหละขึ้นมาหนุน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  เพิ่นว่าปลูกไว้หน้าบ้านดีเนาะโบราณเพิ่นบอกไว้เนาะ ปลูกขนุนไว้หน้าบ้าน ก็สิหนุนเนาะพี่น้องหนุนนำ ขนุนหนุนนำ ไอ้ต้นคูนกับปลูกหน้าบ้านกับค้ำคูนต้นยอก็เอาไว้หน้าบ้านก็ ยกยอปอปันเนาะพี่น้องแต่ว่ามีมากหรอก ยกยอปอปันเนาะพี่น้อง แล้ววันนี้ต้นมะรุมนี่แต่ก่อนนี่อยู่ อยู่ข้างบ้านมันนี่ตัดออก มะรุมนี่คือมะรุมมะตุ้ม รุมรุมของดีกะกะเพราะว่าอยู่ได้เนาะพี่น้อง มะรุมมะตุ้มแบบของไม่ดีนี่กะก็มีเอาเนาะเพิ่นก็ว่ามีให้เอาไว้หน้าบ้านมะรุม ไว้ต้นคูน ต้นคูนต้นยอต้นขนุนเนาะ ต้นมะขามต้นมะขามก็มีคนเก่งขามเนาะพี่น้อง อันนี้คือ ปู่ย่าเพิ่นเพิ่นบอกมาเนาะ ปู่ย่าเพิ่นสอนมา ปู่ย่าตายาย โอ้ยแสบตา เด้อจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะมาแล้วมาดัน มาดันมาชม บ้านนี้ไม่มีสาระหรอกพี่น้อง จักหน่อยก็เป็นยามปลูกผักดอกว่าปลูกผักกะปลูก ปลูกมีได้ปลูกอันเป็นแปลงคือเก่าได้พี่น้องแต่ก่อนนี่ขุดแปลงผักแล้วได้นี่ สามนี้นะขุดตาแดนเนาะ อันนี้บ่มีแหงพี่น้องแขนก็บ่มีแหง ก็เลยมีเฮ็ดเนาะ มีเฮ็ด ปีที่แล้วลูกชายมาลูกชายยังมาขุดเธอเนาะขุดแปลงปีนี้ มันบ่มีผู้ขุดแปลงผักก็เลยมีเฮ็ดสิปลูกใส่กระถางเอาดอกปลูกพอได้กิน ปลูกใส่กระถางพอได้กิน โทรศัพท์กระจ้องหลายก็มีไว้ตาแสบตา ไลฟ์ก็ไลฟ์เท่าไหร่สิบกว่านาทีมีต้องไลฟ์ดุนเนาะ สิบกว่านาที ขอให้ได้มานะพี่น้อง ขอให้ได้มามาไลฟ์ ขอให้ได้มาไลฟ์ ใช่ค่ะสิบนาทีแล้ว ใกล้จะลงแล้วปะลง เอาซ้ำนี้แหละพอหอมปากหอมคอ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณที่มากดไลค์กด เป็นกำลังใจเนาะ ไลฟ์หน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย